ใครมันมือบอลมาเขียนกระดาษทิชชู่เล่นแบบนี้เนี่ย
เธอชื่อบิวใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
เธอไม่รู้เหรอว่านโยบายใหม่ของบริษัทเราเนี่ย ห้ามใช้ทิชชู่เกินห้านิ้ว แล้วก็ห้ามเข้าห้องน้ำเกินสามนาที ซึ่งเธอ เธอทำผิดกฎของบริษัททั้งสองข้อ เข้าไปอู้อยู่ในห้องน้ำ เพราะฉะนั้นเธอต้องโดนปรับห้าร้อยบาท
ฮะ เดี๋ยวนะ ฉันงงไปหมดแล้วอะแล้วคุณเป็นใครเนี่ย มีสิทธิ์อะไรมาปรับเงินฉัน
พี่บิว นี่คุณโบ ผู้จัดการบริษัทคนใหม่ของเรา เพิ่งย้ายมาจากบริษัทคู่แข่ง ขออนุญาตนะคะ
ทีนี้ก็รู้แล้วสินะว่าฉันเป็นใคร เอาเงินมาได้แล้ว ผู้จัดการอย่างฉันเนี่ย มีงานให้ทำตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่อยากมาเสียเวลากับพนักงานยศต่ำต้อยอย่างเธอนานๆหรอกนะ
ย้ายมาจากบริษัทคู่แข่งแล้วอย่าคิดว่าจะทำอะไรก็ได้นะคะ ถึงฉันจะตำแหน่งต่ำกว่าคุณ แต่ถ้าฉันเห็นว่าคุณทำผิดกฎเนี่ย ฉันก็ไม่ปล่อยคุณไว้เหมือนกันค่ะ
เชิญค่ะ ทำดีก็ทำไป ฉันไม่อยากคุยกับเธอแล้ว เสียเวลา
นี่คุณ
เธอคิดว่าเธอเป็นใครเนี่ยฮะ ถึงได้กล้ามาขึ้นเสียงใส่ผู้จัดการอย่างฉันเนี่ย
ฉันขอโทษนะคะที่ฉันขึ้นเสียง แต่คุณเองเนี่ยก็ต้องขอโทษฉันเหมือนกัน ที่มากระชากข้าวคนอื่นเขาแบบเนี้ย
ฉันไม่ขอโทษ ทำไมต้องขอโทษด้วย ในเมื่อเธอเนี่ยเป็นคนผิดกฎนโยบายใหม่ของบริษัทเอง
อีกแล้ว นโยบายอีกแล้ว นี่คุณคะ บริษัทเนี้ยเขาไม่มีโรงอาหารค่ะ พนักงานทุกคนเขาก็ต้องเอาข้าวมากินบนโต๊ะแบบเนี้ยถูกต้องแล้วค่ะ เอ๊ะ หรือว่าจะให้เขาเอาเข้าไปกินในห้องน้ำคะ
ก็ข้าวที่เธอกินเนี่ยมันมีกระเทียมไง
แล้วไงอะ ทำไมคะ ข้าวที่ฉันกินมันมีกระเทียมเนี่ย แล้วมันยังไงเหรอคะ
ก็มันรบกวนจมูกฉันไง แล้วมันก็เหม็นทั่วออฟฟิศนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามกินเด็ดขาด เข้าใจไหม ครั้งเนี้ยฉันแค่มาเตือนเธอนะ ถ้ามีครั้งหน้าเนี่ยเธอโดนปรับแน่
ไม่เป็นไรนะแก
ลืมกุญแจรถอีกแล้วเหรอเนี่ย ฉันลืมอะไรทุกวันวะ เฮ้ย ทำไมแม่บ้านปิดไฟเร็วจังอะแล้วฉันจะมองเห็นไหมเนี่ย โอ๊ย เฮ้ย อยู่นี่เอง ทีหลังนะฉันจะห้อยตุ๊กตาพวงใหญ่ๆแล้ว เฮ้ย มืดๆแบบนี้ใครมาทำอะไรวะเนี่ย คนหรือผีวะ เฮ้ย นั่นมัน คุณโบนี่หว่า ไอ้ผู้จัดการนี่มันทำอะไรแปลกๆวะ
นั่นใครทำอะไรน่ะ ทำอะไรอ่ะ
เออพี่โบ ไว้ นี่พี่ทำอะไรเนี่ยนี่มันโทรศัพท์หนูนะคะพี่โบ
ทำไมแบตต่ำกว่าห้าสิบนโยบายใหม่เนี่ยเขาห้ามแบตต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเธอเนี่ยนะแอบเล่นโทรศัพท์เวลาทำงานใช่ไหม งั้นก็จ่ายค่าปรับมาห้าร้อยบาท จะโอนหรือว่าจะจ่ายสดว่ามา
ฮะ นี่มันอะไรกันคะก็หนูต้องโทรหาลูกค้าอยู่แล้วนี่คะแบตมันก็ต้องลดอยู่แล้วปะ
โอ๊ย ฉันชักจะหมดความอดทนกับพวกเธอแล้วนะ พนักงานบริษัทเนี้ยมันเป็นอะไรไปหมดฮะ ถึงได้กล้าต่อล้อต่อเถียงกับผู้จัดการอย่างฉันเนี่ยเพราะอย่างนี้ไงบริษัทเนี้ยถึงไม่เจริญน่ะ
มันจะเกินไปแล้วนะคะ
เอาพี่บิวไม่เอาน่ะไม่มีเรื่องกันนะเดี๋ยวเรื่องก็ถึงหูท่านประธานอีก ขอโทษค่ะ
ขอบใจ ดูโทรศัพท์หน่อยสิ เร็วๆนี่เธอโทรหาครอบครัวเวลาทำงานเหรอ
เออคือ พอดีพ่อหนูป่วยอะค่ะ
มันเป็นข้ออ้าง จ่ายค่าปรับฉันมาห้าร้อยบาท เร็วๆสิ
เป็นอะไรอะ ไฟช็อตเหรอ
อะไรเนี่ยทำไมดับอะ
เอ้า แต่ไฟเพดานก็ยังติดนี่หว่า
นั่นดิพี่ คือแอร์ของเราก็ยังเปิดอยู่อ่ะแล้วทำไมคอมเราทุกคนดับหมดเลยอ่ะ
เฮ้ย ข้อมูลโดนแฮ็กเหรอ เฮ้ย
แย่แน่ๆแย่แน่ๆแย่แน่ๆถูกแฮกได้ไงพี่แล้วทีนี้เราจะทำไงต่อดีอ่ะ
โอ้ย ท่านประธานสวัสดีค่ะ
ท่านประธานสวัสดี
ใครทำอะไรกับข้อมูลบริษัท ในเมื่อไม่มีใครยอมรับเนี่ย ผมคงต้องสืบสวนเรียงตัว ทุกคน ตามไปพบผมที่ห้องเดี๋ยวนี้
พี่โบ ตาพี่ละ
ทำไมต้องฉันน่ะแล้วท่านประธานว่ายังไงบ้าง
ก็ไม่ถามอะไรมากหรอกพี่ก็ตอบตอบความจริงเขาไปอ่ะ ฉันว่าพี่รีบเข้าไปเถอะคุณตั้มเขารออยู่อ่ะ
เออเออ
เข้ามาช้าจังเลยนะครับคุณโบ
เอ่อขอโทษค่ะท่านประธาน
เอาตรงๆนะครับ คุณได้ปล่อยข้อมูลให้บริษัทอื่นหรือเปล่าครับ
เออเปล่านะคะเปล่า ฉันไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นจริงๆเลยค่ะท่านประธาน ฉันทำแต่งานนะคะ คนอย่างฉันเนี่ยไม่เคยคิดร้ายกับใครหรอกค่ะ
ใจเย็นนะครับคุณโบ ผมยังไม่ได้ว่าอะไรคุณเลยนะครับ ว่าแต่ว่า คุณเคยทำงานให้บริษัทคู่แข่งมาก่อนใช่ไหมครับ
เอ่อค่ะแต่ว่าฉันลาออกมาแล้วนะคะแล้วฉันก็ไม่ได้ติดต่อกับบริษัทเก่าแล้วด้วยค่ะแล้วฉันก็ไม่ได้ปล่อยข้อมูลนะคะท่านประธาน คือฉันมีแต่ความหวังดีกับบริษัทของเราเท่านั้นนะคะ
แน่ใจเหรอคะคุณโบ ว่าไม่ได้โกหก เฮ้ย นั่นมันคุณโบนี่หว่า มาทำอะไรแถวบริษัทคู่แข่งวะ ลาออกมาทำงานให้บริษัทเราแล้วนี่
นอกจากฉันนะคะได้ข้อมูลของบริษัทมันมาแล้วเนี่ยฉันยังได้ข้อมูลลับแล้วก็กลยุทธ์ของมันมาด้วยนะคะท่านประธานเดี๋ยวคืนนี้ฉันส่งให้นะคะ
เก่งมากโบ คิดไม่ผิดจริงๆเลยที่ฉันให้เธอไปสอดแนม เดี๋ยวสิ้นเดือนนะ ฉันจะให้โบนัสเธอก้อนใหญ่ตามที่ฉันสัญญาเลย
โอ๊ยจริงเหรอคะท่านประธาน งั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยรีบกลับไปทำงานที่บริษัทของมันก่อนนะคะเดี๋ยวจะสายเอานะคะ สวัสดีค่ะ
น้อย แกคิดว่าพนักงานบริษัทฉันเนี่ยโง่นักหรือไง แกได้เจอดีแน่ เป็นยังไงคะคุณโบ มีอะไรจะแก้ตัวไหมคะ เออ คุณยังไม่ได้ออกจากบริษัทคู่แข่งเลยด้วยซ้ำอ่ะ แต่ถูกส่งตัวมาเพื่อขโมยข้อมูลบริษัทฉัน ท่านประธานคะ แบบนี้แจ้งความเลยดีไหมคะ
ไม่ต้องห่วงหรอกคุณบิว จริงๆเนี่ย ผมรู้อยู่แล้วครับว่าโบขโมยข้อมูล ผมดูออกนานแล้วครับว่าโบเขาไม่ได้อยากทำงานกับบริษัทผม เพราะเขาใจร้ายใจดำกับพนักงานบริษัทคนอื่น โบ คุณมันบ้าอำนาจ ผมเลยสังเกตพฤติกรรมของคุณมาสักพักแล้ว
ไม่จริงนะคะ คุณตั้มฟังฉันพูดก่อนนะคะ
ผมไม่มีเวลามานั่งฟังคุณหรอกคุณโบผมไล่คุณออก
คุณตั้ม
แล้วผมก็แจ้งความดำเนินคดีคุณกับบริษัทคุณเรียบร้อยแล้วครับไปแก้ปัญหากันเอาเองนะครับ
ไม่จริงนะคะคุณตั้มคุณตั้มฟังที่ฉันพูดก่อนนะคะ นะคะคุณตั้ม ไม่จริงนะบิวบิวฟังฉันพูดก่อนนะไม่จริง ฟังฉันพูดก่อนนะคะคุณตั้ม